อันนี้รูปปั้นพระธุดงค์ก็คือหลวงพ่อขุนเณรข้างหลังนะขวักอ้วนๆนี่จะมีองค์เขียวๆนั่นคือหลวงพ่อขุนเณรเมื่อก่อนท่านท่านนั่นอยู่ตรงนี้
นะฮะ อ๋อ นี่คือ นั่นคือเจ้าอาวาสองค์แรก
แต่ว่าพอดีเราจะทำแท่นไง พอดีท่านเมื่อก่อนเราจะมันมันมันจะอยู่ท่านจะอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วพอดีเราบูรณะไงก็เลยยกท่านไว้ที่ก่อนแล้วจะทำแท่น
อ๋อก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมูฟกลับมา
เดี๋ยวอ่ารอให้มันเรียบร้อยก็จะ ทำที่ประดิษฐานให้ท่านใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้นปี
ครับ
นะครับหลวงพ่อแม้ได้รับนิมนต์ ไปพุทธาภิเษกที่พระธาตุพนมไปนั่งอธิษฐานจิตที่พระธาตุพนม ซึ่งพระธาตุพนมเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีปีวอกซึ่งหลวงพ่อจงเนี่ยเกิดปีวอก
อ๋อ
เสร็จ ปลายปี หลวงหลวงพ่อก็เลยอยาก สมัยก่อนเรามีนิ้วหลวงพ่อจงไงครับ
ครับ
นิ้วหลวงพ่อจงเนี่ยต้องพูดให้ฟังว่าตอนที่หลวงพ่อจงมรณภาพนะครับหลวงพ่อจะเผาในปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเผาแล้ว
ครับ
มีลูกศิษย์หลวงมีลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยเป็นพี่น้องกันนอนนอนอยู่เฝ้าศพ ก็ไปลักกัดนิ้วหลวงพ่อไปใช้ปากกัดไปเลยนะไม่ได้เผา
หึ
ก็คือนิ้วชี้สองข้างเลย แบ่งกันไปเลยสองคนพี่น้องแต่ เวลาเนี้ยสองคนที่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 กัดนิ้วเขาได้เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่เลย สองคนพี่น้องเอาไปแขวนคอ บูชาสองคนเลย ซึ่งชาวบ้านแถวนี้รู้รู้ว่าสองคนพี่น้องเนี่ยเอานิ้วหลวงพ่อไป
ไม่ไม่ใช่ญาติหลวงพ่อ
ไม่ใช่ญาติแล้วครับเป็นลูกศิษย์นะครับ ก็เป็นคนแถวๆนี้พื้นนี้แหละครับ ก็กัดกัดเอานิ้วไปแขวนคอลองคิดดูดิศพนะครับ กัดเอาปากกัดด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เอามีดสับนะครับเอาปากกัดไป
อืมอืม
เอาไปแขวนคอ มีบางคนบอกว่าเนี่ยเป็นที่นิ้วเผาไม่ไหม้จริงๆไม่ใช่ไม่ได้เผาไม่ไหม้ครับไม่ได้เผาเพราะมีคนกัดไปก่อน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามประมาณนี้ครับหลวงพ่อแม้น
ครับ
ก็เลยสร้างเป็นมณฑปอันนี้ไว้ ตั้งใจไว้จะประดิษฐานอาอัฐิหลวงพ่อจงแต่สมัยนั้นไม่มีอัฐิ
อืม ก็คือเผาก็คือหมดเลย
ก็ เขาเผาที่วัดหน้าต่างในเพราะน้องชายท่านที่หลวงพ่อนินเนี่ยเป็นคนเผาเผาปุ๊บ
ครับ
ก็มีแต่พวกขี้เถ้าอะไรที่เหลือ พอหลวงพ่อเริ่มสร้างมณฑปเนี่ยจะประดิษฐาน อาอนุสรณ์จะประดิษฐานอัฐิหลวงพ่อจงคนที่กัดนิ้วไป วันนั้นเป็นการทำบุญสามวันนะครับวันพระไม่แน่ใจวันเข้าพรรษาหรือวันออกพรรษาไม่รู้เขาจะทำบุญที่นี่จะทำบุญกันสามวันไง วันต้นเนี่ยน้องชายไอ้พี่ชายเนี่ยมาก่อน มาบอกหลวงพ่อแม้นว่าอาจารย์ ผมมีนิ้วหลวงพ่อผมจะถวายอาจารย์เอาไหม หมายถึงหลวงพ่อแม้นเอาไหมบอกเอามาสิดีเลยเขาแต่ขอแลกกับรูปหล่อหลวงพ่อจงองค์นึงนะสมัยก่อนรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงองค์ละสองร้อยมาประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าหลวงพ่อแม้นก็ให้ไปองค์หนึ่ง
อืม ครับ
พอทำบุญวันที่สามคนน้องชายก็เอามาบอกอาจารย์ผมมีนิ้วหลวงพ่อ จะถวายเอาไหมหลวงพ่อแม้บอกเอาก็ได้นิ้วไม่นิ้วหนึ่ง ก็แลกกับรูปหล่อองค์หนึ่งนิ้วก็คือเนี่ยครับจะเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
อ่าผมเห็นในรูปใช่ไหม
ที่ที่ที่เห็นที่ที่ หลวงพ่อแม้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็เลยไปบรรจุไว้บนยอดนะครับบนบุษบกข้างบนนะครับมันบรรจุในปูนนั่นนะนิ้วหนึ่ง
ข้างบนนู้น
อ่านิ้วชี้ซ้ายอยู่ข้างบนนู้นนะครับแต่ว่าใช้ปูนครอบไปหมดแล้วนะ บรรจุเข้าไปข้างบนนู้น
ครับ
พอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สร้างพระธาตุนี้เสร็จก็เลยเอาเข้าเข้าไปวันนี้ พระธาตุนี้ทำเพื่อบูชาพระคุณ นะครับมันก็เป็นปาฏิหาริย์อยู่อย่างหนึ่งสร้างไว้ตอนนั้นไม่มีเงินมีเงินประมาณหมื่นหรือแสนเดียวเท่านั้นเริ่มสร้าง ไปไปที่พระธาตุพนมครับไปปลุกเสกก็คิดในใจว่าเออ เรามีนิ้วอยู่ เราจะทำอะไรเอาไว้ จะทำจะทำยังไงเพราะว่าตอนวันหนึ่งถ้าหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้าวาดเจ้าวาดองค์ใหม่ๆถ้าไม่ใช่คนดีล่ะครับเอานิ้วหลวงพ่อไปขายหรือไปโดนลักขโมยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าก็เลยตกลงหลวงพ่อก็เราก็ทำพระธาตุเก็บไปเลยเพราะภาคกลางไม่มีพระธาตุที่ไหนนะมีแต่พวกเจดีย์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งใจทำพระธาตุแล้วหลวงพ่อจงเนี่ยเกิดปีวอก
อืม
ปีวอกก็คือพระธาตุพนมเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีวอกถ้าเราไปดูตามสิบสองราศีนะครับพระธาตุพนมมาสูงห้าสิบเมตรที่นี่สูงแค่ยี่สิบหกเมตร
อืม ออกครึ่งหนึ่ง
เพราะที่นั่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสมัยก่อนนี่คนจะบอกว่าเฮ้ยอันนั้นพระธาตุ อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยมีความผมต้องอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัว เรื่องพระธาตุเนี่ย ผมจะมีความเชื่อว่า ไอ้ขาของแท้ๆเนี่ยมันยากแต่ผมมองว่านิ้วเนี่ย นิ้วของหลวงพ่อจงเนี่ยของแท้แน่นอนแล้วผมมีความเชื่อว่าหลวงพ่อจงเนี่ยเป็นพระที่ได้คุณธรรมชั้นมีคุณธรรมมากกว่าสามัญชนแล้วกันเราไม่สามารถจะไปบอกได้หรอกครับว่าหลวงพ่อจงอะ
อืม
บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์อะไรเพราะไม่มีใครบอกได้แต่ท่านเป็นพระที่มีคุณธรรมแล้วกัน
อืม
ก็เลยบรรจุทำบรรจุไว้ให้กับท่าน ในนี้อันนี้ก็คือที่มัน
ก็มีองค์อยู่ในนี้อันนึงแล้วก็อยู่ในนี้อันนึงโอเค
ที่ หนึ่งแล้วก็อยู่ข้างบนนี้ อ่ะสองนิ้ว
อันนี้ด้านซ้ายใช่ไหม
อ่ะอันนี้ด้านขวา
นู้นขวา นี่ก็คือหลวงพ่อจงอันนู้นเป็น
อ่าหลวงพ่อจงองค์ใหญ่เดี๋ยวเดินไปทางนี้นะครับ
นี่คือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เหลือประมาณก็นี่น่าจะเจ็ดแปดสิบนะครับเหลือแค่ ฉาบเก็บรายละเอียดแล้วครับแล้วก็จะเป็นปูนปั้น ศิลปกรรมนะครับ ปูนปั้นและ ปั้นลายแล้วก็จะมีศาลาลายหน่อย แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆครับจุดประสงค์ที่เราทำทุกอย่างนะครับไม่ได้ทำเพื่อไปหวังครับว่าพุทธพาณิชย์หรือว่าลาภสักการะที่รายได้ที่ทุกคนจะคาดหวังนะเราทำเพราะว่าบูชาพระคุณหลวงพ่อจงไง
ครับ
แรกเริ่มเลยผมตั้งแต่เด็กๆเลยผมตั้งใจผมอยากจะสร้างหลวงพ่อจงองค์ใหญ่เพราะที่อื่นเขาก็มีให้หลวงพ่อทวดก็มีใช่ไหม
อ่าปู่ทวดมี
ว่าหลวงพ่อสมเด็จโตก็มี หลวงพ่ออี เอ้ยหลวงพ่อคงบางกะพ้อมก็มีก็เลยตั้งใจที่จะสร้างก็เลยสร้างสองร้อยยี่สิบเจ็ดนิ้วหน้าตักนะจากหัวเข่าซ้ายหัวเข่าถึงชนหัวเข่ามา
เข่าขวาหก
สองร้อยยี่สิบเจ็ดนิ้วเท่ากับศีลพระ อันนี้ฐานนี่ก็สูงมาสามชั้นที่ทำไว้เยอะเพราะตอนนั้นเราเริ่มทำเนี่ยหลังจากปีห้าสี่เนี่ยครับถ้าเราสร้างอาคารสูงเกินสามเมตรหรือเท่าไหร่เนี่ยต้องให้สถาปนิกอะวิศวะเนี่ยเซ็นแบบ เขาเลย เขียนมาซะหนักหน่อยเลยต้องตอกเข็มไปเยอะเฉพาะเข็มเนี่ยยังไม่ทันโผล่พื้นดินเนี่ย เข็มก็ถมดินไปประมาณสามล้านกว่าบาทแล้วครับยังไม่ได้ขึ้นมาบนดินเลย ก็เลยว่าไอ้งบห้าสิบล้านก็คงจะเป็นเรื่อง
ก็น่าจะได้ละ
ไม่ ครับเพราะของมันแพงครับ วิหารหลังนี้ อ่าเป็น ด้านทางทิศเหนือเนี่ยครับเป็นที่ว่ามีพระนอนใช่ครับ
ที่มีพระนอนที่มีกระดูก
ครับผมแต่ว่ากระดูกได้ย้ายเข้าไปเข้าในพระธาตุไปหมดเลยครับ
แล้วแล้วบทเอ่อบทอนุนะครับบทอนุเป็นอะไร
อันนั้นโบสถ์เก่าครับโบสถ์เก่าสมัยโบราณเลยครับแล้วยุคหลวงพ่อจงเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของรัชกาลที่เก้าเนี่ย
บทเก่า ครับ
ได้มาถวายปัจจัยไว้สมัยนั้น หกพัน เมื่อปี สองพันห้าร้อย เอาไว้บูรณะ โบสถ์ บูรณะโบสถ์หลังนู้นนะครับแล้วตอนหลังมามันมันเก่าจนไม่ไหวไงหลวงพ่อแม้ก็เลยมาสร้างหลังใหม่ไว้
อืม อันนี้
ครับ อันนี้คือต้นสำโรงที่เล่าให้ฟังครับต้นนี้ที่มีผ้าสามสี
อ๋อต้นนี้เหรอครับ
ครับ
นี่คือต้นสำโรง
อ่าที่เป็นตำนานคู่กันทางวัด ต้นนี้ครับที่หลวงพ่อห้ามเอาไว้แล้วข้างในเนี้ยมันจะในจะมีโพรงอยู่โพรงหนึ่งครับอยู่ท้ายท้ายพระนอนอ่ะเป็นพระปูนปั้นแล้วก็จะมีรูรูหนึ่งเป็นความเชื่อเลยครับว่า มีพญานาคอยู่ เป็นความเชื่อเรื่องพญานาคคู่คู่นั้น
อ๋อ อ๋อก็เลยไปสร้างพญานาคอันนู้นไว้
อ่า ก่อนที่ก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่า เราเราเราไม่ใช่ว่าเฮ้ยแค่เขาพูดว่ามีแล้วเราต้องไปทำนะ เราก็อธิษฐานเลยครับคือเรื่องของเรื่องหลวงพ่อท่านท่านท่านนิมิตไปหลายครั้งเราก็เลยบอกเฮ้ยถ้าถ้าอยากจะให้สร้างเนี่ย ก็ขอขอเงินมาแล้วกัน ให้ให้เรามีปัจจัย
อืม
อยู่ดีมันก็มีเหตุบังเอิญให้มีปัจจัย
อ๋อก็ไม่ใช่อยู่ว่าเขาบอกมีก็สร้างเหมือนปัจจุบันนี้
ก็ เออใช่ครับแล้วก็เราเราก็มีการเสี่ยงทายว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้แล้วจะเราถึงจะสร้างให้ก็เลยไปทำเป็นรูปหล่อ ออกไว้สององค์ไปตั้งไว้ ก็
อันนั้นหล่อเองหรือว่าไปไปเช่าไป
หล่อเองเลยครับปั้นแล้วก็หล่อที่วัดนะครับ
เหรอ สวยอ่ะ
ก็มีอภินิหารอยู่หลายๆอย่างในนั้นแล้วก็ ส่วนอันนี้จะเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นเจดีย์สีทองเนี่ยครับเมื่อก่อนข้างมันจะเป็นเจดีย์แบบนี้เล็กๆตอนที่เขาขยายกำแพงมา ไปทุบของเขาพังไงหลวงพ่อก็เลยไปสร้าง ใช้ให้เขาหลังนึงส่วนหลังนู้นผมทำเอาไว้พอดีผมเกิดปีชวดนะครับผมก็เลย ได้ผมได้ฟันหลวงพ่อแม้นไว้ ได้ฟันของหลวงพ่อแม้น ที่ท่านไอ้นี่นะเราก็เก็บไว้ แต่เราคิดในใจว่าถ้าวันหนึ่งเราตายไปไอ้คนรุ่นใหม่ลูกหลานเรามันไม่รู้จักอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะผมก็เลย
อืม เอามาใส่ไว้ในนี่
สร้าง สร้างเป็นพระธาตุเจดีย์อ่าเป็นพระธาตุสีจอมทองนะครับ
อ๋อนู่นนู่น
อ่าอันนู้นจะเป็นลายของพระธาตุจอมทอง
เดี๋ยวเดินเดิน
วัดพระพุทธเอ่อเอ่อพระธาตุสีจอมทองที่เชียงใหม่ครับที่ที่อำเภอจอมทองครับ สร้างเอาไว้แล้วก็ใส่ฟันหลวงพ่อแม้นแล้วก็พวกได้พวกพระธาตุมาจากวัดไอ้เนี่ยครับวัดปากน้ำมาสมเด็จพระมหามังคลาจารย์วัดปากน้ำแล้วก็หลายๆท่านอะไรที่เขาให้มาเราก็ไม่รู้จริงแท้อะไรเงี้ยแต่เขาให้มา
ก็เอามาใส่
เราก็บรรจุซะหมดเลย
อยู่ข้างในฮะคือมองไม่เห็นถูกไหมฮะ
ในนั้นหมดเลยครับเอาไว้ในปูนเลยแต่สมัยโบราณเนี่ยจริงๆแล้วนะครับว่าพระธาตุเนี่ย ถ้าเราไปจริงๆพระธาตุจริงๆมันอยู่ในดินเขาจะบรรจุไว้ในดินเขาไม่ได้ไว้ในปูนแต่พอเรามาสมัยเนี้ยคนเราสมัยใหม่เนี่ยพอ
อยากเห็น
ไม่ใช่เขาไม่กล้าที่จะไปวางไว้ที่ปูนก็เลยเอามาไว้ข้างในในในปูนนั้นนะครับ
อ๋อ
อยู่ข้างบน
อยู่ชั้นบนนู้น
อ่ามีหลายชั้นนะสามชั้นนะครับวางมีบรรจุทั้งพระธาตุทั้งพระ ทั้งของมงคลก็เก็บไว้นั้นหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกุฏิเก่าหลวงพ่อขึ้นขึ้นไปดู ก็ขึ้นไปดูได้กุฏิเก่าหลวงพ่อ อันนี้คือกุฏิที่ทันหลวงพ่อจงนะแต่หลวงพ่อท่านจำวัดในนี้ขึ้นได้ครับขึ้นได้ มาดูอัฐบริขารท่านได้
นี่คือกุฏิท่านเลย
อ่าสมัยที่หลวงพ่ออยู่นะครับ
โอ้ แหมเมื่อกี้มาตรงนี้ก็สวย
แต่อันนี้ ของที่เหลือเนี่ยจะเป็นของใหม่ๆจะมีบาตรเนี่ยมันบาตรที่ทันหลวงพ่อ นะครับแต่คงจะไม่ได้บาตรลูกนี้ไปรับบาตรครับแล้วก็จะมีพัดขนนกที่หลวงพ่อเหลืองอยู่ตรงนั้นนะครับ พัดขนนกคือขนนกยูง
อืม
แล้วก็จะเป็นของที่เหลือสมัยนั้นนะที่ที่บอกเป็นตุ๊กตาปูนปั้นที่มันเหลืออยู่นะทันหลวงพ่อที่เหลือไม่มีอะไรทันครับ นะครับอันนี้ก็คือที่ว่าทันหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเอาไว้พิจารณาธรรม นี่ก็มี
อันนี้คือกุฏิเก่าเลยอันนี้คือมาสร้างมาใหม่ถูกไหม
อ่ากุฏิเก่า ก็คือซ่อมผมมามาบูรณะใหม่ ก็คือคงความเก่าๆเอาไว้ครับก็มากุกุไปเพื่อ ให้เก็บไว้อย่างน้อยก็เป็นอนุรักษ์เอาไว้ได้แต่บางทีของเก่าเนี่ย เราไปรื้อทั้งหมดมันก็จะเสียรูปลักษณ์เดิมเราก็พยายามปะบ้างอะไรบ้างครับ บางทีมันก็ซ่อม ก็คงจะได้ได้แค่ระดับเนี้ยครับเพราะไม่งั้นถ้าเราไปรื้อใหม่ทั้งหมดมันก็ จะความเก่ามันจะหายไป
จนกระทั่งมาถึงพระครูสมบูรณ์จริยธรรมหรือว่าพระอาจารย์แม้นอาจารสัมปันโนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ก็ถือได้ว่าเป็นพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีวัดปฏิบัติที่ดีเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไปมาอย่างยาวนานครับ
เวลาเราตักบาตรนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะเอาดอกไม้ถวายพระไปด้วยเพราะเขาถือว่ามันเป็นเครื่องหอม
เจ็ด อ๋อทำ
อ่ามันเป็นเครื่องหอมไม่สมควรที่จะให้สงฆ์ตักบาตรอย่างเดียวรับพรกรวดน้ำเท่านั้นพอในในการตักบาตรตอนเช้า
มันสะดวกมันถ้าสะดวกมาที่วัดก็มาก็มาทำแต่ถ้าไม่สะดวกถวายพระมาพระท่านก็มา
ก็คือมาที่
<laughs> ถวายพระพุทธรูปเหมือนกัน
ถวายพูดเหมือนกัน
ว่ามันเป็นดอกไม้ท่านก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่น
อืม
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ ไม่ถวายดีกว่า เพราะเขาไม่ได้ใช้
ตามสะดวก